จะมาเรียนภาษาไทยกับแม่โดยออกเสียงแค่คำข้างหน้า เพราะว่าจะฝึกผสมสระแล้วนะคะ อ่ะ แผ่นดินออกเสียงอันนี้
ก ข ข
พูดดังๆ
ย ม ล หือ
อะไร
ต
พูดดังๆ
ตอ
ตออะไรแล้ว ตัวอะไร ตัวอะไร นี่แม่ชี้อันนี้ เออ ฝอ ถูกต้อง อันเนี้ย
ตอ
เออ ดูปลายนิ้วแม่ว่าปลายนิ้วแม่ชี้อะไร
นอ นอ
พูดดัง
อ
ๆ เก่งมาก
ลอ
เก่งมาก มั่นใจหน่อย
วอ
ถูกต้อง
มอ
เยี่ยมมาก
อะไร
ดูมันคือคนแก่ เออ อ่ะ
ทอ
เก่งมากครับ
ทอ
พูดดังๆ พูดดัง
ทอ
ๆ เออ
ดอ ดอ
เออ เออ เออ
วอ คอ
เยี่ยมครับ พูดดังๆ
คอ งอ
เออ
จอ ฮะ
พูดดังๆ
หอ
หอ นะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้
อ
อันเนี้ย
ฮอ
ทำปากขยับมุบมิบมุบมิบ
ไม่ใช่ ฮอนกฮูก
เออ
ฮอ ฮอ
เออ เออ
ฮอเนี่ย
โอเค
สอ สอ
เก่งมาก
ฟอ พอ
<laughs>
ผอ ปอ บอ นอ ฮะ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
นอ
ถูกต้อง มั่นใจหน่อย
ถอ
พูดดังๆ พูดดีๆ
ถอ
เออ
ถอ
เก่งมาก
ตอ
ถูกต้อง
ดอชฎา
ดอชฎานั่นแหละ ออกเสียงว่า พูดดังๆ
ยอไง
เออ มั่นใจหน่อย
ยอ
เก่งมาก
ชอ
ถูกต้อง
ซอ
เก่งมากครับ
ชอ
ถูกต้องครับ
ฉอ
ถูกต้องครับ มีอะไรที่ยังไม่ได้อ่านมีไหม มีไหมครับ
ไม่มี
โอ้แสดงว่าแผ่นดินอ่านได้ เพราะว่ามันไม่ได้ยากมาก เพราะมันมีอะไรให้ดูด้วย
รูป
มีรูปภาพให้ดูด้วย <laughs> อ่ะ bye bye ท่านผู้ชมขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ